ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week ทุกคนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับจะมีใครที่ถูกเพิ่มเข้ามากันบ้างหรือว่ามีข่าวสารยังไงกันบ้างเรามาการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มมาที่แพ็คของปัจจุบันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคิริยันเอ็มบัปเป้ทุกคนมูฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับกาเบรียลมาการเยสทุกคนเปเยกินี่นะครับผมโรดิโกเดปอลคูดุสอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับแพ็คล่าสุดหรือว่าแพ็คปัจจุบันนะครับทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ความพิเศษของแพ็คปัจจุบันก็คือเปิดได้ทั้งหมด ห้า ครั้งเลยด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็นใช้ทอง สาม ตัวนะครับทุกคนแล้วก็เปิดฟรี สอง ครั้งนะครับก็ทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และสำหรับล่าสุดทุกคนก็ได้มีการประกาศมาเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับปิดอัปเดตแค่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับก็คาดว่าแพ็คของ Player of the Week นะครับน่าจะมีการวนแพ็คเก่าๆกลับมาให้เปิดนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับเรื่องมาที่สื่อแรกครับคนอันนี้คือแพ็คแรกของสื่อที่หนึ่งนะครับที่ให้การคาดการณ์มาก็คือเป็นแพ็คของเควินเดอร์บอยลิโอเนลเมสซี่คนมัตไทเดเล็กและก็หลุยอาเบโตอะไรประมาณนี้นะครับ และต่อมาแพ็คที่สองของสื่อแรกก็คือนำทัพโดยซานโดโชนาลีครับทุกคนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับคาริมเบนเซม่าโทมัสมุลเลอร์เบนไวท์แจ็คเกรลิตอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อที่หนึ่งนะครับก็ให้การคาดการณ์ก็คือน่าจะเป็นสองแพ็คนี้นะครับที่วนกลับมาให้เราทำการได้เปิดกันนะครับ และต่อมาสื่อที่สองกันบ้างทุกคนก็คือให้การคาดการณ์มาประมาณนี้นะครับเป็นแพ็คของแฮร์รี่เคนครับทุกคนโคโลมวนนี่นะครับผมจอห์นนี่อีเวนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อที่สองหรือว่าแพ็คที่หนึ่งของสื่อที่สองนะครับ และปิดท้ายด้วยแพ็คที่สองของสื่อที่สองกันบ้างคนก็คือเป็นแพ็คของ จูดเบลลิงแฮมทุกคนเลาตาโรมาติเนสอะไรประมาณนี้นะครับมีอังเคลดิมาเรียด้วยคนกอริอาโจเซซานะครับก็อันนี้คือการคาดการณ์แพ็คที่สองของสื่อที่สองนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับคิดว่าตัวเกมนะครับจะมีการวนแพ็คไหนกลับมาให้เปิดกันบ้างหรือว่ารอเปิดแพ็คไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆทุกคนหรือว่าการแจกทองฟรีห้าสิบทองแล้วก็ไอเทมเช่นเดียวกันเปิดแพ็คฟรีนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.